สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับจากช่อง BANK RIDER Channel นะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของรถรุ่น KAWASAKI W หนึ่งเจ็ดห้า นะครับที่จอดอยู่ด้านหลัง อ่านะครับเป็นรถของผมนะครับ อายุ สาม ปีนะครับ สาม ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเสียงกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงครับ ถึงจะได้เปลี่ยนแบตนะครับ ไป นี่นะฮะ จอดนานนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ขับขี่ไปไหนนะครับ ก็แบตลูกนี้เนี่ยมันใช้ได้ประมาณ แบตแห้งมันน่าจะได้ประมาณสองปีนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ ของผมรถสามปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ ครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมได้ทำการสั่งซื้อนะครับ ถาม รุ่นพี่ในกลุ่มนะครับ พี่หนึ่งนะฮะ พี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ส่งลิงก์มาให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ของ โอ ดี นะครับ ตอนนี้ของแกใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ วิธีการเปลี่ยนกันครับ ไปครับ ครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งนะครับประแจเบอร์สิบนะครับ สอง ไขควง นะครับ ปากแฉกนะครับ แล้วก็สามแบตเตอรี่ ครับที่เราจะเปลี่ยน นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเปิดฝาข้างออกก่อนนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็จะมีตัวล็อก อ่า ตรงนี้นะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ มันชอบหัก มันชอบแตก นะครับ ระวังดีๆนะครับ เวลาแกะ อ่ะได้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับน็อตเบอร์สิบ นะครับไขออก อ่าถอดออกนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับใช้ไขควงนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราถอด ขั้วบวกก่อนนะครับ อ่าต่อ ต่อไปขั้วลบนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราไขน็อตออกนะครับ เอาขั้วบวกออกก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ขั้วลบออกนะครับ เสร็จแล้วนำแบตเตอรี่ลูกนี้ออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน อ่า แล้วก็ใส่ลูกใหม่เข้าไปนะครับ ลูกเดิมนะครับจะใหญ่ นะ ที่ซื้อมาใหม่มันจะเล็กกว่านะครับ สิบสองโวลต์แต่อันนี้มันจะเป็นเจ็ดนะครับอันเดิมมันจะเป็นหก นะครับ หกจุดสาม หก นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นเจ็ด สิบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ แต่ใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะหลวมนะครับเราต้อง อาจจะเอากระดาษ นะครับหรือกล่องเอ่อกระดาษลังเนี่ยยัดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับแบตลูกนี้นะครับผมได้มาในราคาสามร้อยกว่าบาทรวมส่งนะครับ ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะที่เขาให้มากับแบตนะครับ ตัวนี้ นะครับเราใส่ด้านข้าง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่แบตตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ย แบตมันหลวมนะผมเลยเอากระดาษ นะครับกล่องนะครับมาลองเสร็จแล้วเอา ถุงพลาสติกรองอีกทีหนึ่งเผื่อเวลาล้างรถนะครับเวลาน้ำลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่ละลาย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยนะครับกับที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ ขั้วลบก่อนนะครับเสร็จแล้วใส่ขั้วบวก นะครับยางหุ้มเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวนี้นะครับเราก็ใส่ที่เดิมนะครับ ซอส ชึบ นะครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบ อ่านะครับ ผมก็ใส่กลับเรียบร้อยนะครับ ผมใช้กล่องลังนะครับ ดันอยู่ด้านล่างนะครับ มันทำให้สูงขึ้นมาเท่าระดับเดิมนะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะ ใส่ฝาข้างนะครับขึ้นนะครับ ข้อควรระวังนะครับที่บอกไปข้างต้นนะครับ ระวังหักอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องแรงนะครับใส่เบาๆนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูอีกรอบเพื่อความชัวร์ เปิดกุญแจ เปิดโชว์ก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ สตาร์ทติด รถสามปีนะฮะเพิ่งจะได้เปลี่ยนแบตนะครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกแรกมากับรถ นะครับ ปิดกุญแจ เรียบร้อยครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตรถ รุ่น KAWASAKI W หนึ่งเจ็ดห้า ด้วยตัวเองนะครับ ราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ผมจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะครับ หรือ มีทริคเล็กๆ วิธีการดูแลรถต่างๆเนี่ยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ